ไปมั่ง เปิดวิดีโอก็ได้นี่
นี่กำลังเปิดอยู่นี่ ไม่ใช่ไปเรื่อยๆแล้วเจองูบอ
ไปถ่ายอะไรไม่มีคน ถ่ายเอาคนดิ
นี่ถ่ายในคน
ลงเล่นไม่ได้ มันลงเล่นมันหายสาบสูญไปใต้บาดาลนู่น
บาดาล
สูงนู่นน่ะ เท่ายอดนู่น
นี่ไม่เชื่อ
ยอดต้นไม้ลงมา แน่
ต้องเอาไม้มาวัด
เขาขุดมาเนี่ย ดินรอบๆ แล้วก็เอาดินเทไปนู่นน่ะ ทางออกไปนู่นอีก เห็นไหม ดินมาตรงนู่น ดึงอะไรมา รั้ว ต้นรั้ว
พี่หา อย่าหาไปกินต้นไม้เขา
อยากมาอยู่ไหม
ไม่อยาก
ต้องการว่าจะทำกุฏิเล็กๆ ไว้พักผ่อน
ยี
เวลาพระเถระมาก็พามาพักผ่อนที่นี่
นี่ไงกุฏิ
เออ สั่งข้าวสั่งอะไรมาฉันที่นี่
นี่ไงกุฏิ
นี่แหละ
มันเห่ายังไงครับ นี่กุฏิอะไร กุฏิงู ฮัลโหล มันฟักเอ้ย กุฏิโต
สั่ง